ร้านหลังวังได้จัดทำคลิปนี้เพื่อต้องการให้ผู้ที่สนใจติดต่อเรียกใช้การบริการของทางร้านในด้านการจัดเลี้ยงภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในงานพิธีต่างๆ อันได้แก่งานพิธีมงคลสมรส ซึ่งโดยปกติทั่วไปมักจะจัดพิธีทางศาสนาพุทธ โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาสวดเจริญพระพุทธมนต์และรับฉันภัตตาหารเช้าในช่วงเวลาเช้า โดยทางร้านหลังวังก็จะได้จัดภัตตาหารเช้าถวายแด่พระคุณเจ้าในรูปแบบสำรับหรือเรียกว่าการฉันเดี่ยว โดยที่ภาชนะใส่อาหารมีสองแบบ แบบแรก คือถ้วยชามเบญจรงค์ แบบที่สองคือถ้วยชามลายสับปะรด โดยจัดภาชนะ ดังกล่าวลงในโตกหวายหรือถาดทองเหลือง การจัดเลี้ยงแบบสำรับนี้เหมาะสมกับพิธีที่จัดในสถานที่กว้างขวางใหญ่โตพอสมควร แต่หากว่างานพิธีใดที่มีสถานที่คับแคบ ก็สามารถจัดเลี้ยงแบบเป็นวง หรือจัดบนโต๊ะที่เรียกว่าการฉันรวมก็ย่อมได้ ในการนี้ร้านหลังวังยังจะได้จัดเตรียมสิ่งของที่ใช้ในการตักบาตรของคู่บ่าวสาวไว้ให้อีกด้วย นอกจากการจัดเลี้ยงในงานมงคลสมรสแล้ว ร้านหลังวังยังยินดีให้บริการจัดภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ตามรูปแบบที่ได้นำเสนอไปแล้ว โดยท่านสามารถเลือกรายการอาหารได้ตามที่ท่านต้องการ ในราคาเป็นกันเอง ร้านหลังวังอิ่มอร่อยแบบมีรสนิยม